บทที่ 790 พรสวรรค์ของมนุษย์คือความคิดสร้างสรรค์ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาดวงตาของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเสี่ยวเหอคนนี้จะรู้ว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งอมตะและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลพูดอะไรเมื่อพวกเขามาถึงราวกับว่าเขาได้เห็นมันด้วยตาของเขาเอง เหมยกงจือมองพ่อบุญธรรมของเขาด้วยความประหลาดใจและกล่าวว่าท่านไม่ต่อต้านหรือ เซียวเหอยักไหล่และกล่าวว่าทำไมข้าจะคัดค้านนั่นเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของเจ้าพูดตามตรงนี่เป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดที่ข้ามีต่อเจ้าเป็นเวลาหลายปีแล้วที่ข้าใช้แม่และลูกสาวของพวกเจ้ามันคือการจัดการกับเขาใช่ตอนนี้ทั้งหมดที่ต้องจัดการได้ผ่านไปแล้วและฉันก็ชนะแล้ว ฉันดีใจมากที่คุณรู้จักฉันในฐานะพ่อและจะไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับคุณหากคุณมีเลือดของฟีนิกซ์อมตะความสำเร็จในอนาคตไม่มีขีดจำกัดมีแนวโน้มว่าจะเป็นจักรพรรดิที่เข้มแข็งที่สุดเมื่อนั้นเมืองเคอรี่จะรุ่งเรืองในมือคุณอย่างแน่นอน ฉันยังเชื่อว่าคุณสามารถนำเผ่านกยูงให้สูงขึ้นได้วางและช่วยให้เผ่าอสูรนกยูงเติบโตพวกคุณทุกคนคงรู้ดีว่าในกลุ่มมอนสเตอร์ของเราความแข็งแกร่งคือรากฐานของทุกสิ่งถ้าคุณมีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ ถ้าคุณมีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ อะไรก็ตามที่ไร้ประโยชน์ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของคุณตอนนี้คือต้องแข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่านั้นถ้าคุณฟื้นฟูสายเลือดฟีนิกซ์คุณยังสามารถได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิทั้งสองและกลุ่มมอนสเตอร์ฟีนิกซ์ทั้งหมดจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนเป็นหนึ่งของพวกเขาเอง ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ถึงสนับสนุนหลินซีโม่เพียงเพื่อเห็นแก่จักรพรรดิทั้งสามของเผ่าฟีนิกซ์ในอนาคตหลังจากที่คุณกลายเป็นจักรพรรดิเผ่าฟีนิกซ์สามารถพูดได้ว่าพวกเขามีจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งสำหรับเผ่าอสูรนกยูงนั้นยังพูดได้ว่ามีจักรพรรดิ สำหรับมงกุฎเสือขาวยังมีผู้สืบทอดดังนั้นทุกคนจะสนับสนุนคุณยิ่งดีฉันเป็นหนี้คุณดังนั้นมากแล้วฉันจะถามอะไรคุณได้อย่างไรไม่ต้องกังวลนอกจากนี้ฉันไม่ใช่เผ่าปีศาจนกยูงอีกต่อไปนับประสาราชาปีศาจนกยูงฉันเป็นมนุษย์คุณก็เป็นมนุษย์เช่นกันและเพื่อเห็นแก่มนุษย์อย่างพวกเราเจ้าควรไปมากกว่านี้ หลังจากฟังคำพูดของเขาเหมยกงจือเมยอก็รู้สึกถึงการตรัสรู้มองไปที่เสี่ยวเหอและพยักหน้าเบาๆขอบคุณ สายตาของเสี่ยวเหอหันไปหาถังซานสบตาและถังซานก็พยักหน้าเบาๆให้เขา เสี่ยวเหอถอนหายใจภายในไม่นานมานี้เมื่อถังซานกำลังฝึกฝนกับเหมยกงจือเขามาตามลำพังเพื่อตามมาหาเขาสิ่งที่ฉันบอกเขาก็คือเหมยกงจือปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ให้ตื่นขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเผ่าฟีนิกซ์และเผ่านกยูงเป็นศัตรูตัวฉกาจ ในฐานะผู้เฒ่าผู้แก่แห่งเผ่านกยูงปัจจุบันเหมยกงจือได้ปลุกสายเลือดฟีนิกซ์จากมุมมองของจักรพรรดินกยูงอย่างแน่นอน ไม่ยอมรับ ส่งผลต่อความบริสุทธิ์ของปรมาจารย์ อย่างไรก็ตามถังซานมีเหตุผลเพียงข้อเดียวที่จะเกลี้ยกล่อมเขา ตอนนี้เขาไม่ใช่ราชาปีศาจนกยูงอีกต่อไปแล้ว เขาเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เสี่ยวเหอ จากมุมมองของเผ่าพันธุ์มนุษย์ความสามารถของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในการผลิตขุมพลังชั้นยอดจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่ออนาคตของมนุษยชาติ และเมื่อถังซานพูดกับเขาในตอนนั้น มันไม่ใช่เสียงต่อรองแต่เป็นน้ำเสียงยืนยัน ราชาปีศาจนกยูงนั้นฉลาดเพียงใดเขาเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าถังซานหมายถึงอะไร ดังนั้นในที่สุดเขาก็ตกลงจากนั้นสถานการณ์ที่ผ่อนคลายเช่นนี้ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาเท่านั้น สำหรับถังซานราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มักมีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถมองทะลุผ่านมันได้ อาจมีโอกาสที่ปราชญ์เช่นนั้นจะโผล่ออกมาจากมนุษย์ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าและกล่าวว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นสมเหตุสมผลและฉันก็คิดเช่นกันเท่านั้นไปกันเถอะถังซานคุณอยากจะไปด้วยกันไหม ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่า มันดีสำหรับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลที่จะเห็นฉัน แต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เห็นฉันได้ เขาจะรู้สึกได้คุณสามารถรับเสี่ยวเหมยได้เสี่ยยวเหมย ถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจติดต่อมาได้ เหมยกงจือพยักหน้าและไม่พูดอะไร เขาเดินตามจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวออกไป ถังซานไม่ได้ออกไปแต่ปิดประตู ลุงเสี่ยวรู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อเร็วๆนี้ ถังซานขอให้เซียวเหอนั่งลงขณะที่เขานั่งตรงข้ามเขา เซียวเหอตอบ รู้สึกดียิ่งฝึกฝนตามที่คุณสอนมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงลักษณะเฉพาะของร่างกายมนุษย์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะกลัวมนุษย์มาก ศักยภาพของมนุษย์ความเป็นอยู่เกือบจะเป็นอนันต์ ความรู้สึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดดูเหมือนว่าจะไม่มีความสามารถโดยกำเนิด แต่ถ้าคุณสามารถหาวิธีที่เหมาะสมกับคุณมนุษย์ก็สามารถปรับปรุงและดูดซับต่อไปได้ เหมือนกับฟองน้ำดังนั้นดูเหมือนว่ามนุษย์จะเข้าสิงปีศาจอย่างไม่เต็มใจ แปลงร่างผ่านการสมรสมาก่อนเหมาะสมที่สุด ถังซานส่ายหัวแล้วพูดว่า อย่างที่คุณพูดนั้นไม่เหมาะสม ศักยภาพและความสามารถของมนุษย์คือการเรียนรู้จริงๆ เพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้น นอกจากการเรียนรู้แล้วยังมีความคิดสร้างสรรค์อาศัยการสร้างสรรค์ของเราเองเท่านั้นจึงจะสามารถทำได้ เราบรรลุอนาคตที่เข้มแข็งปีศาจและวิญญาณได้ดำเนินนโยบายความเขลาต่อมนุษย์มาโดยตลอด มนุษย์ที่โง่เขลาไม่มีที่ว่างและเวลาให้คิด มนุษย์ส่วนใหญ่มีอายุขัย 20 ปี เมื่ออายุได้ 30 ปีจะตายในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายดังนั้นมนุษย์จึงยังไม่ฟื้นคืนชีพจริงๆ สาเหตุหลักคือยังไม่มีความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือให้ผู้คนมีพื้นที่อยู่อาศัยที่สงบสุขและสอนพวกเขา ความรู้พื้นฐานและจากนั้นเมื่อพวกเขาไม่มีอะไรทำให้เส้นทางและให้พวกเขาใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อแสดงสัญชาตญาณสร้างสรรค์ของพวกเขาในอนาคต ความคิดสร้างสรรค์คือพรสวรรค์ที่แท้จริงของมนุษย์ เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานเซียวเหอก็รู้สึกถึงพลังอำนาจดวงตาของเขาก็สว่างขึ้น การสร้างสรรค์การสร้างสรรค์ คุณพูดได้ดีมากมันเป็นการสร้างสรรค์ ถังซานยิ้มและพูดว่า หลังจากที่เราออกจากราชสำนักแล้ว ฉันจะเริ่มพยายามสร้างถ้าคุณสนใจคุณอาจจะลองดูบางทีมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ แน่นอนด้วยการรับรู้ถึงลักษณะของมนุษย์ในช่วงเวลานี้ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าชีวิตน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เซียวเหอยิ้ม ถังซานพูดว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะวางอะไรบางอย่างลงไป เซียวเหอยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า เจ้าได้เปลี่ยนสายเลือดของฉันและเปลี่ยนฉันให้กลายเป็นมนุษย์ ฉันจะปล่อยอะไรได้อีกฉันจะทำอย่างไรถ้าปล่อยไปไม่ได้ ฉันไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ฉันไม่ชอบตัวตนเก่าของฉันอีกต่อไป ถังซานยิ้มเล็กน้อย นี่คือสิ่งที่รู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย และจริงๆแล้วเขาไม่รู้ว่าลูกสาวของเขาจะยอมรับสายเลือดฟีนิกซ์ที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นได้หรือไม่ ในการรับรู้ของเขาเหมยกงจือคงจะเกลียดตัวเองมาก เช่นเดียวกับซูฉิน เช่นเดียวกับซูฉิน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวสามารถโน้มน้าวใจเธอได้หรือไม่ แม่นยำเพราะเขาไม่มีความมั่นใจก่อนที่เขาจะมาถึงเขาขอทานกับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่มาเป็นเวลานาน และเขาก็เต็มใจที่จะสละสายเลือดของเขาเพื่อขอให้จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่เพื่อฉีดแหล่งที่มาในเหมยกงจือเป็นพ่อใครอยากทำบ้าง อย่างไรก็ตามสำหรับเหมยกงจือนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด พรสวรรค์ในการฟื้นคืนชีพของนิพพานที่มาจากเลือดของนกฟีนิกซ์ที่ยังไม่ตายสามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเหมยกงจือได้อย่างมาก เขาไม่กล้าขออะไรในตอนนี้เขาแค่หวังว่าบุตรสาวของเขาจะหายดีขอแค่เป็นจักรพรรดิในภายภาคหน้า ประตูเปิดออกและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเดินเข้ามาก่อนสายตาของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลถูกทอดทิ้งไปข้างหลังเขาเกือบจะในทันที เหมยกงจือของวันนี้สวมชุดลำลองสีขาวมีผมสีดำสนิทรวบเป็นหางม้าที่ด้านหลังศีรษะ ดูสะอาดและเรียบร้อยมากใบหน้าที่บอบบางมีสีแดงเล็กน้อย และในดวงตาคู่โตที่สดใสดวงตาที่หย่อนยานและไม่มองข้าม เมื่อมองไปที่เธอจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลรู้สึกมึนงงเล็กน้อยเหมือนกับตอนที่เขาเห็นซูฉินเป็นครั้งแรก มันเป็นความประหลาดใจที่อธิบายไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่แต่งหน้าแต่เธอไร้ที่ติชั่วขณะหนึ่งร่างกายของจักรพรรดิก็สั่นเล็กน้อย ตอนที่ 791 พบกับพ่อและลูกสาว การจ้องมองของจักรพรรดิปีศาจอมตะยังเพ่งไปที่เหมยกงจือและสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็กวาดไปโดยตรง ความสนใจของเขาและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเมื่อสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขากวาดไปทั่วร่างของเหมยกงจือดวงตาของเขาก็มีสีแปลกๆแอวบวับ นานแค่ไหนแล้วตั้งแต่การซักถามแต่ออร่าของเหมยกงจือเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วยความช่วยเหลือของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ฐานการฝึกฝนที่แทบจะทะลวงไปถึงระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้ก็เสถียรอย่างสมบูรณ์แล้วและจิตสำนึกได้มาถึงระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างชัดเจนและทั้งร่างกายก็กลมกลืนกัน นี่คือความรู้สึกที่ว่าราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ผ่านด่านเริ่มต้นไปแล้วและกำลังจะพัฒนาไปสู่ระดับกลางมีแม้กระทั่งแสงสีเงินจางๆที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเธอนั่นคือความรู้สึกเป็นธรรมชาติและเป็นมิตรของธาตุอวกาศเมื่อจิตสำนึกสแกนร่างกายก็จะเกิดความรู้สึกสแกนความว่างเปล่านี่เป็นเพราะเธอและองค์ประกอบอวกาศแยกจากกันไม่ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับองค์ประกอบของอวกาศได้มาถึงระดับที่ลึกซึ้งมากแล้วท่าของจักรพรรดิท่าที่ไม่คู่ควรของจักรพรรดิ ไม่เลวจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่อดชื่นชมไม่ได้อายุขนาดนี้ระดับนั้นน่าจะยืนอยู่ที่จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของราชสำนักแม้แต่จักรพรรดิอสูรคริสตัลดั้งเดิมในวัยของเธอยังไม่มีระดับที่เธอเป็นอยู่ในขณะนี้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และเหมยกงจือเดินเข้ามาในเวลานี้และมองดูจักรพรรดิทั้งสองแห่งตระกูลปีศาจฟีนิกซ์และกล่าวว่าบอกเธอด้วยตัวเธอเองหลังจากพูดจบเขาก็เดินไปด้านข้างและนั่งลง เมื่อมองดูลูกสาวของเขาอย่างใกล้ชิดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนและเปิดปากของเขาแต่เขาพูดไม่ออกเล็กน้อย เสี่ยวเหมยจักรพรรดิองค์นี้ใหญ่มากข้าจึงเรียกเจ้าเช่นนั้นจักรพรรดิปีศาจอสูรอมตะเหลือบมองจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลที่อยู่ข้างๆด้วยความเกลียดชังและพูดกับเหมยกงจือ เสี่ยวเหมยเห็นจักรพรรดิอสูรอมตะผู้เป็นอมตะและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลดวงตาของเหมยกงจือหรี่ลงและเขาพูดอย่างไม่เห็นแก่ตัว จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วฟื้นสติเล็กน้อยและมองไปที่เหมยกงจือและพยักหน้าเบาๆจักรพรรดิปีศาจอมตะกล่าวอย่างเคร่งขรึมในเลือดของคุณคุณมีเลือดของเผ่าฟีนิกซ์ฉันต้องการฉีดแหล่งที่มาดั้งเดิมลงในตัวคุณและช่วยให้คุณฟื้นฟูเลือดของฟีนิกซ์คุณสามารถวางใจได้เพราะเลือดนกยูงในร่างกายของคุณนั้นมาพร้อมกับเลือดของนกฟีนิกซ์ การทะลวงผ่านระดับเทพนั้นฝังลึกและจะไม่มีผลใดๆเลือดของเสือขาวยังทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงเพียงพอแม้ว่าพลังของเลือดของฟีนิกซ์ไฟอมตะของเรานั้นครอบงำความสามารถในการรักษาตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากหากการปลุกสำเร็จคุณจะมีในเวลาเดียวกัน3สายเลือดระดับแรกได้กลายเป็นการดำรงอยู่อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนและความสำเร็จในอนาคตไม่จำกัดพอใจไหม เหมยกงจื่อมองขึ้นไปที่จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ และหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็กล่าวว่า ขอบคุณฝ่าบาทข้ายินดี เมื่อได้ยินว่าเธอเห็นด้วยโดยไม่ลังเล จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลก็ดีใจมากและคำว่า ดี ก็โพล่งออกมาทันที จักรพรรดิปีศาจอสูรอมตะก็ยิ้มเช่นกัน เขาให้คุณค่ากับจูเนียร์ตระกูลฟีนิกซ์ที่โดดเด่นและเนื่องจากเขาถูกรวมเข้ากับต้นกำเนิดของเขาจึงเทียบเท่ากับลูกหลานของเขา ทายาทของวงนกฟีนิกซ์ไฟอมตะตัดสินจากสถานการณ์ปัจจุบันของเหมยกงจื่อแทบไม่มีอุปสรรคในการเป็นจักรพรรดิและอยู่ที่คำถามว่านัดสุดท้ายจะสำเร็จหรือไม่ แต่ตราบใดที่เธอสามารถหลอมรวมสามสายเลือดได้ดี ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ดีมากฉันจะตรวจสอบสถานะสายเลือดของคุณตอนนี้เพื่อดูว่าร่างกายปัจจุบันของคุณสามารถทนต่อการรวมสายเลือดอีกสายหนึ่งได้หรือไม่ หากการปลุกของคุณประสบความสำเร็จ คุณจะต้องแนะนำและฝึกฝนเพิ่มเติมในอนาคต ให้สายเลือดฟีนิกซ์เติบโตขึ้นและสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลกับอีกสองสายเลือดจากนั้นคุณสามารถปรับปรุงต่อไปได้ อย่าปรับปรุงอาณาจักรของคุณอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ก่อนฝ่าจักรพรรดิการสะสมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ใช่ เหมยกงจื่อพยักหน้าเห็นด้วย ดวงตาของจักรพรรดิอสูรอมตะสว่างขึ้นในทันทีและแสงสีแดงทองก็พุ่งออกมาจากดวงตา ในทันทีเหมยกงจื่อรู้สึกเพียงว่าพื้นที่กำลังเปลี่ยนไปและเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิง ใต้เท้าของเธอมีหินหนืดที่ลุกเป็นไฟ ในท้องฟ้าสีแดงเข้มอุกกาบาตและไฟโปรยลงมาอย่างต่อเนื่อง และอุณหภูมิที่สูงมากก็ดูเหมือนจะทำให้ร่างกายของเธอละลาย แม้แต่จิตสำนึกของเขาเองก็ยังบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง จิตใต้สำนึกการเปลี่ยนแปลงของนกยูงของเหมยกงจื่อได้กระทำไปแล้ว ผมสีดำสนิทของเขากลายเป็นสีน้ำเงินนกยูง และพลังของอวกาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนความผันผวนของพื้นที่รอบตัวเขา แยกความร้อนที่ลุกโชนออกไปไม่เพียงแค่นั้นแต่พลังปราณที่หายใจไม่ออกก็พุ่งออกมาจากร่างกาย ทำให้ความร้อนที่ลุกโชนทั้งหมดถูกฉีกออกจากกันเมื่อมันมาถึง ผลกระทบของอุณหภูมิสูงเดิมลดลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเปลวเพลิงรอบๆเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมยกงจื่อถูกพักไว้และผลกระทบอย่างต่อเนื่องของอุณหภูมิที่สูงก็ถูกขัดจังหวะสลับกันด้วยพลังของสายเลือดทั้งสองของเธอ ปกป้องตัวเองการเปลี่ยนแปลงของเสือขาวและพลังของปีศาจสีทองขององค์การปล้นชิงทรัพย์ปีศาจทองคำที่มีความสูง6และ8ป่านั้นได้รับการบูรณาการเป็นอย่างดี จิตสำนึกของพระเจ้าถูกเก็บไว้ภายใน และเหมยกงจื่อก็รักษาสภาพที่มั่นคงอยู่เสมอ เธอไม่ตื่นตระหนกเลย เธอเข้าใจว่านี่เป็นการทดสอบสภาพของจักรพรรดิอสูรอันเดสเพื่อตรวจสอบความอดทนของเธอเอง ในกรณีนี้เป็นเรื่องปกติที่จะยืนหยัดให้นานที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าเป็นเวลานานในจิตสำนึกของเหมยกงจื่อ ทันใดนั้นความร้อนที่แผดเผาทั้งหมดก็จางหายไปและกลับมาที่ห้อง เมื่อมองไปที่เหมยกงจือที่มีใบหน้าปกติ จักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายในเวลานี้มีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเขาเขาไม่ได้คาดหวังว่าความอดทนของเหมยกงจือจะไปถึงระดับนี้ได้ ความหายนะที่คุณใช้ไปนั้นไม่ธรรมดา คุณสามารถปรับแต่งร่างกายและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของคุณได้ในระดับหนึ่ง และการเปลี่ยนแปลงของนกยูงและการเปลี่ยนแปลงของเสือขาวสามารถเสริมซึ่งกันและกันและบูรณาการได้ดี ซึ่งฉันไม่ได้คาดหวังดีตามความคาดหมายของจักรพรรดิผู้สามารถซักถามในสถานการณ์นั้นได้ การตื่นขึ้นของสายเลือดฟีนิกซ์ของข้าไม่ควรส่งผลเสียต่อตัวคุณเอง แค่นั่งลง ใช่ เหมยกงจือนั่งลงตรงจุดโดยคุกเข่าลง จักรพรรดิอสูรอมตะยืนขึ้นและนั่งลงตรงหน้าเธอโดยคุกเข่าลง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลมองจากด้านข้าง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลรู้สึกประหม่ามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่เป็นเหมยกงจือถูกปกคลุมอยู่ในอาณาเขตของเขาเองในตอนนี้ และเขารู้สึกถึงสภาพของเธอผ่านการตรวจสอบร่างกายและจิตสำนึกของเธออย่างครอบคลุม อาการของเหมยกงจือดีกว่าที่คิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งของร่างกายซึ่งเกินความคาดหมายมาก เขารู้สึกได้ด้วยซ้ำว่าแม้แต่ในหมู่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ของสายเลือดฟีนิกซ์เพลิงอมตะ โดยไม่คำนึงถึงการเกิดใหม่ของเนวาน่า ก็ไม่มีใครที่มีร่างกายสามารถเทียบได้กับเธอ ในแง่ของความแข็งแกร่งทางกายภาพ ฉันกลัวว่ามีเพียงราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งเบฮีมอธและแมมมอธทองคำเท่านั้นที่จะเปรียบเทียบได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมื่อนางได้เป็นพระเจ้าและก้าวข้ามความทุกข์ยาก ความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องที่เธอต้องทนต้องมีพลังมหาศาล และนางมีร่างกายที่หล่อหลอมเป็นพื้นฐานของนาง ยิ่งเขารู้สึกมากเท่าไรเขาก็ยิ่งพอใจกับเหมยกงจือมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเทียบกับหลินซีโม่ในตอนนั้น ฉันไม่รู้ว่าแข็งแกร่งแค่ไหน แม้ว่าหลินซีโม่จะเป็นจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แล้ว แต่เขาก็เป็นคนที่อ่อนแอที่สุด และมีพื้นที่จำกัดสำหรับการปรับปรุงในอนาคต เสาจักรพรรดิ200 เมตรคาดว่าเขาสามารถบรรลุจุดสุดยอดได้ แต่เหมยกงจือนั้นแตกต่างออกไปจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่เชื่ออย่างลึกซึ้งว่าเหมยกงจือสามารถสืบทอดเสื้อคลุมของเขาได้และความสำเร็จในอนาคตของเขาจะไม่อยู่ภายใต้ของเขาเอง คุณรู้ไหมในแง่ของพลังต่อสู้ที่แท้จริงตอนนี้เขากลายเป็นอันดับหนึ่งในอาณาจักรเทียนยูการดำรงอยู่เปรียบได้กับจักรพรรดิหยินและหยางสองจักรพรรดิแห่งสวรรค์ เด็กที่อยู่ข้างหน้าเขาต้องได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีหากพรสวรรค์ของเหมยกงจือไม่ได้แตะต้องเขาเมื่อเขาซักถามเขาจะไม่ยอมใช้แหล่งพลังของเขาเพื่อปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ให้กับเหมยกงจือ